สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเสนอข่าวกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาซึ่งหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะซึ่งเป็นศูนย์บรรเทาสาธารณภัยได้นำกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยจำนวน สิบ นายพร้อมรถยนต์บรรทุกตรวจการ หนึ่ง คันและรถผลิตน้ำประปาสนามจำนวน หนึ่ง คันนะคะเข้าให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่โดยได้ดำเนินการขนย้ายคนป่วยสิ่งของเข้าพื้นที่ปลอดภัยพร้อมทั้งผลิตน้ำดื่มสะอาดจำนวน สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ลิตรพร้อมทั้งแจกจ่ายถุงยังชีพจำนวน ห้าสิบ ชุดสนับสนุนโดยสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยซึ่งปัจจุบันนะคะสถานการณ์น้ำในพื้นที่ดังกล่าวยังคงทรงตัวและมีแนวโน้มลดลงเนื่องจากมีฝนตกในพื้นที่ลดลงนะคะซึ่งทางศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาก็จะได้เกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือต่อไป จบข่าวสุปริยาสุวรรณชื่นอ่าน